สวัสดีครับพบกับคลิปของโค้ชแป๊กอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ โค้ชแป๊กจะมาทำให้เด็กๆชมกันนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงแล้วยิงประตูนะครับทำยังไงจะสร้างจังหวะให้ตัวเองนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ เลี้ยงแบบใหม่นะครับขอชมนะครับ ดูนะครับถ้าเราจะเลี้ยงนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงแล้วยิงซ้ายนะครับ เราใช้ด้านขวานะครับ ดูนี่ครับ เข้ามาใกล้ๆครับ เข้ามาใกล้ๆนะครับ เข้ามาใกล้ ใช้เท้าด้านขวาครับ ดูนะครับ เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงอย่างนี้นะครับ ถ้าเลี้ยงอย่างนี้จะไม่ใช่สร้างจังหวะให้ตัวเองดูนะครับ เลี้ยงนี้เลี้ยงนี้ ยิงครับ ดูอีกเท้าหนึ่งครับ ดูอีกเท้าหนึ่ง นี่ครับ เอาเท้าขวาดูนะครับ ดูช้าๆเด็กๆดูนะครับ นี่ครับ สร้างจังหวะให้ตัวเอง ยิงนะครับ เดี๋ยวชมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูครับสร้างจังหวะเราเปลี่ยนการเลี้ยงสร้างจังหวะให้ตัวเองครับ สร้างจังหวะให้ตัวเอง ใส่ครับ ดูครับ ถ้าเราจะยิงขวา สร้างจังหวะให้ตัวเอง ดูครับ เราจะยิงซ้ายนะครับ เราใช้เท้าขวา เขี่ยเข้าไป ครับ ดูอีกครับ ดูอีกครั้ง เด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ เอียงตัวนิดนึงแล้วใช้เท้าสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไป สอดเข้าไป สอดอย่างนี้นะครับ เลี้ยงฝึกบ่อยๆแล้วจะเร็วนะครับ โค้ชแป๊กทำให้ดูช้าๆ ทุกคนจะได้ทำได้นะครับ นี่ครับ สอด ครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สั้นนะครับโค้ชแป๊กทำให้เห็นแต่ละคลิป แล้วให้ทุกคนเข้ามาชมแล้วก็มาติดตามกด ถูกใจกด subscribe กดแชร์ให้กับโค้ชแป๊กครับเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับโค้ชแป๊กในการนำเสนอต่อไปนะครับ เจอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ